สวัสดีครับเดี๋ยวจะมาสอนทำกุหลาบจากน้ำตาลกัมเพจนะครับ หรือใครจะใช้ตัว flower paste ของลีนเลยก็ได้เช่นกันนะครับอันนี้ผมใช้เป็นกัมเพจผสมกับฟองนมสีชมพูนิดนึงนะครับ ดอกไม้จะสวยก็ต้องบางๆหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นพยายามรีดให้บางๆ สังเกตว่าบางจนแบบ มองเกือบทะลุไปถึงแผ่นรองรีดเลยนะครับ วันนี้ผมจะสอนแบบที่ไม่ยุ่งยากมากนะครับ ใช้ที่กดกุหลาบแบบนี้นะครับ5กลีบ ก็จะไม่ต้องมานั่งกดทีละกลีบนะครับ ก็จะรวดเร็วกว่านะครับ กดทั้งหมด 3 แผ่นนะครับ ไอ้ที่กดนี้มันจะมาเป็นเซตมีหลาย ๆ ขนาดนะครับ ในคลิปนี้ผมใช้ขนาดกลางๆนะครับ ประมาณ 8 เซน เสร็จแล้วปั้นโคนให้ดอกกุหลาบเวลาเราฟอร์มนะครับ โดยออกแรงด้านหนึ่ง มากกว่าให้มันเป็นปลายโคนๆแล้วก็วัด กะขนาดให้เหมาะกับขนาดของ ตัวกดที่เราใช้นะครับ ประมาณครึ่งหนึ่งเลยนิดหน่อยของกลีบได้นะครับ เสร็จแล้วเรามาคลึงขอบเฉพาะขอบนะครับ ให้บางๆด้วยดัมเบลนะครับ บนแผ่นโฟม มันจะเป็นแผ่นโฟมสำหรับรีดกลีบดอกไม้นะครับ ค่อยๆกลิ้งเบาๆนะครับ ให้ขอบมันบาง เวลาเราฟอร์มดอกไม้จะได้สวยนะครับทำทั้งหมดนะครับ เสร็จแล้วทากาว อันนี้ผมใช้แค่เป็นน้ำนะครับ พู่กันน้ำ ก็เพียงพอแล้วนะครับ ทาส่วนกลางแล้วก็ทาแต่ละกลีบทาแค่ฝั่งซ้ายนะครับ สังเกตว่าผมทาแค่ฝั่งซ้ายนะ จับแผ่นแรกนะครับ ครั้งแรกนี้สำคัญนะครับ เริ่มจากคู่ตรงข้ามแบบนี้นะครับ แล้วจับ จุดเริ่มต้นให้ชนกันนะครับ ให้พันม้วนเป็นเกลียวแบบนี้นะครับ เป็นเหมือนกลีบด้านในของกุหลาบ พยายามให้ปิด ตัวปลายมันเกือบเกือบมิดนะครับ ให้ชิดที่สุดนะครับ ไม่เปิดกว้างๆ แล้วก็จับให้มันห่อๆให้สวยงามนะครับ เสร็จแล้วอีก3กลีบที่เหลือ เราก็จะมาเรียงแบบสับหว่างเกยกันแบบนี้นะครับ ทาฝั่งที่เราทาน้ำเอาไว้ เราก็กดให้มันแนบกับตัว ดอกนะครับ จัดให้เป็นรูปทรงสวยงามกลีบด้านใน ไม่บานนะครับ ปล่อยให้มันตั้งๆกลีบด้านในไม่บาน แล้วก็ยังแพ็คกันเป็น แน่นๆหน่อยนะครับ ใช้นิ้วนะครับ บิดปลายเล็กน้อยเล็กน้อยนะครับ ไม่บานนะครับ ให้มันดูมีความพลิ้วๆหน่อยนะครับ อันนี้ตามแต่ใครเห็นสวยงามนะครับ ชั้นแรกนะครับ ทีนี้ที่เหลืออีก2กลีบก็จะทำเหมือนกันแล้วนะครับ ทาน้ำตรงกลางแล้วก็ทาฝั่งซ้าย แล้วก็ จับกลีบอย่างนี้นะครับ ซ้อนเกยกันไปเรื่อยๆนะครับ ให้สับหว่างพยายามกะระยะให้มันวางได้5กลีบ ครบวงพอดีนะครับ ที่เราทาแต่ฝั่งซ้ายเพราะอย่างนี้นะครับ เราจะเอาฝั่งซ้ายกดเข้าไปที่ดอก แล้วฝั่งขวาเปิดเอาไว้ เพื่อที่ว่ากลีบต่อไปมันจะได้ เอามาซ้อนได้นะครับ พยายามจับให้มัน ระยะเท่าๆกันนะครับ ตรงไหนเราอยากให้มันชิดกันขึ้นเราก็เพิ่มค่อยมาเพิ่มน้ำทีหลังได้นะครับใช้เป็นพู่กันน้ำก็ดีนะครับมันจะได้ไม่เยอะเกินไปอันนี้กลีบชั้นเริ่มชั้นนอกแล้วมันจะเริ่มบานหน่อยเราก็ใช้นิ้วกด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 ลงนิดนึงนะครับให้มันบานๆถ้าดอกเล็กก็ประมาณนี้ได้นะครับถ้าทำดอกใหญ่ก็เดี๋ยวอีกสักชั้นหนึ่งนะครับ จับให้มันสวยงามนะครับ เหมือนเดิมนะครับทาตรงกลางแล้วฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็วาง ให้กลีบมันสับหว่างกับชั้นก่อนหน้านะครับ ฝั่งซ้ายที่ทาน้ำก็กดแนบกับตัวดอกนะครับแล้วฝั่งขวาเปิดไว้ แล้วก็กลีบต่อมาก็เอามาเกยกับกลีบก่อนหน้านะครับ เรียงไปครบวงสังเกตว่ากลีบชั้นนอกมันก็จะเกยกันน้อยลงเพราะดอกเราใหญ่ขึ้นไปโดยปริยายนะครับ เสร็จแล้วจับทรงให้สวยงามนะครับ ตรงไหน เราอยากให้มันพิ้วเราก็ใช้มือกดกดพอชั้นนอกเราอยากให้มันบานๆเราก็จะดันดันกลีบออกแบบนี้นะครับ นี่นะครับแล้วจับมือเป็นจีบๆแบบนี้นะครับทำให้ จับเป็นจีบแล้วดันเข้านะครับเดี๋ยวดูทีนึงจับเป็นจีบแล้วดันดันนะครับมันก็จะเป็นขอบที่แบบคมๆกลีบชั้นนอกประมาณนี้เรียบร้อย ถ้าใครอยากเพิ่มแสงเงาก็สามารถใช้สีผงบางๆเน้นว่าบางๆนะครับผมปัดเสร็จผมอาจจะไปซับกับทิชชู่นิดนึงนะครับแล้วก็ปัด ในคลิปนี้ผมทำทันทีเลยนะครับกลีบมันอาจจะ ล้มๆนิดนึงจริงไม่ควรนะครับควรทิ้งให้ดอกแห้งแล้วค่อยมาปัดจะปัดง่ายนะครับอันนี้ผมรีบถ่ายคลิปให้ดูนะครับผมก็เลยทำต่อเนื่องนะครับ ก็ประมาณนี้เรียบร้อยวิธีนี้ก็จะง่ายนะครับง่ายตรงที่ว่าเราสามารถกดทีนึงได้5กลีบเลยนะครับก็จะทำให้เร็วกดแค่3แผ่นก็ได้ดอกกุหลาบใหญ่ๆดอกหนึ่งแล้วเอาไว้สำหรับตกแต่งเค้กได้เลยนะครับไปลองทำกันดูเสร็จแล้ว สงสัยตรงไหนสอบถามมาได้นะครับใครทำเสร็จแล้วก็มาอวดกันด้วยนะครับขอบคุณครับ